สวัสดีครับชาวเกมเมอร์และผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอหูฟังเกมมิ่งเกียร์ TT eSport Cronos นะครับผม นี่เลย แต่หูฟังไม่มีแล้วนะ ผมแกะออกมาแล้วนะครับ นี่คือกล่องนะครับ นี่กล่องนะครับ โอเคดูข้างหน้ากันแล้วดูข้างหลังต่อ คือเป็นหูฟังที่ดีไซน์ออกมาสวยมากนะครับผม ก็ หูฟัง Tt eSPORTs.Cronos AD ตัวเนี้ย มีโลโก้ที่สวยงามมากนะครับเดี๋ยวให้ชมหูฟังเลยดีกว่านะครับ นี่ นะครับ คือผมชอบมากไฟสวยนะครับ สีแดง ไฟไม่พอโลโก้เป็นมังกรนะครับ มีไฟ ส่วน ข้างใน ยังมีโลโก้อีกเป็นสีแดงนะครับ สวยมากนะครับ ผมจะมาบอกความสามารถของเจ้าหูฟังตัวนี้แล้วกันนะครับ ความสามารถของมันเนี่ย เสียงเพราะนะครับ ฟังสบายนะครับ เด่นมากๆเลยคือเสียงกลางนะครับ เหมาะกับเกม FPS มาก นะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับเกม FPS นะครับ และเจ้าหูฟังตัวนี้ใส่สบายมาก ไม่แน่น ไม่แน่นเลยนะครับ ปรับได้ตามหัวของเราเลย นี่ครับ นี่ เห็นไหมสามารถบิดงอได้นะครับ ไม่พังแน่นอนนะครับ และอย่างหนึ่งหูฟังตัวนี้ เหมาะสำหรับคนที่ ชอบออกนอกบ้านนะครับ ชอบแบบฟังเพลงในมือถือนั่งรถ นั่งอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาก็จะมีสายตัวนี้ นะครับ ก็เสียบกับมือถือได้นะครับ เป็นสาย นี่นะครับ โอเคเลยแหละ และอย่างหนึ่ง ไอ้เจ้าหูฟังตัวเนี้ย มันมีไมค์ใช่ไหมนี่ สามารถดึงเข้า ดึงออก ดึงออกดึงเข้าได้นะครับนี่ สามารถเก็บได้นะครับ และ เสียงไมค์เนี่ยคมชัดดีมากนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวไปฟังดูครับผม
ครับนี่คือ เสียงไมค์จากหูฟัง Tt eSport Cronos AD นะครับผม เสียงนี่ดังฟังชัดมากเลยนะครับ สำหรับไมค์นี่ผมให้คะแนน 9 เต็ม 10 ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเสียงโอเคครับผม
เป็นยังไงบ้างครับกับเสียงไมค์ของหูฟัง Tt eSport Cronos AD นะครับ ผมว่าเสียงมันโอเคเลยแหละนะครับสำหรับใครที่ไมค์ไม่ดัง หูฟังเสียงไม่เพราะ ผมนี่อยากแนะนำเลยครับ หูฟัง Tt eSports.Cronos AD ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็คงต้องขอลาแต่เท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ